กราบสวัสดีครับ อยู่กับผมเอง AXL นะครับ คือผมวันนี้ผมจะมาเล่นรับนะครับ E โต potato เหมือนเขาชูนิ้วกลางใส่เราเลย แต่จริงๆไม่ได้ชู โอ้ my god สายลับ สายลับ potato สายลับ potato อะนะ สายลับ potato อีหอย โอ้ย
คนสีน้ำตาลฆ่าผม แต่เขาเป็นนายอำเภอ เขาตายเลย
เออ เขาเป็นนายอำเภอ ทำไมเขาไม่น่ารู้นะว่าเขาทำไมถึงคิดว่าเขาเป็น
ผมอยู่กับสีน้ำเงินอยู่ตรงห้องพยาบาลสแกนตัว
อะไร วันนี้วันอะไร อ๋อ โอเค ตอนเย็นนะ
พูดให้มันเบาๆหน่อยใช่ไหม
เดี๋ยวหนูเล่น
เออ เราพูดน่ะ
ยังไม่มีเวลา เดี๋ยว
เราพูดมันทำให้ค้างได้แล้ว เราพูดเสียงดังตั้งไว้
ถ้าไม่ไปก็หนูก็
เออ นี่ พูดเสียงดังอยู่คือ เดี๋ยวเราตอนเราพูดมันก็ค้างหรอก ใครเป็นสายลับครับชูนิ้วโป้ง ใครเป็นสายลับชูนิ้วโป้ง โอเค งั้นเดี๋ยวผมตามสีแดงไป ฟังผมนะ ถ้าลูกศรอยู่ที่ใคร แล้วมันขึ้นตกใจปุ๊บ นั่นแหละคนนั้นคือโจ๊ก ถ้าลูกศรขึ้นที่ใครแบบตกใจประมาณแป๊บเดียว นั่นแหละคือฆาตกร ฟังผม โอเคไหม ผมนักวางกับดัก
โอเค สีน้ำเงินมันโง่เกินไปแล้ว ถ้าใครได้พูดก่อนก็แสดงว่าคนนั้นน่ะเป็นฆาตกร ไหนลองโหวตไอ้สีฟ้ามิ้นท์สิ เพราะไอ้สีฟ้ามิ้นท์มันพูดก่อน ไหนลองกดเลย กดสิ ถ้าไม่ใช่อ่ะ ให้โหวตหมอเลย เพราะเราเป็นหมอ
โจ๊กเกอร์ชัดๆ โจ๊กเกอร์จัดๆ หล่อยโจ๊กเกอร์จัด โอ้ เวลาทำคลิปมาทำตั้งนาน ไม่ใช่แบบทำปุ๊บทำปั๊บเลย ไม่ใช่อย่างนั้น ทำ quest ไม่เสร็จเลย
ทุกคน ฟังผมนะ คือถ้าใคร report ศพผม ผมคือนักวางกับดัก ถ้าศพผมตายแล้วมันขึ้นโคโลโคที่ใครอ่ะ นั่นแหละคนนั้นคือฆาตกร เพราะว่าความสามารถของนักวางกับดักคือ ดูในท่อได้แล้วก็ ถ้าผมยืนอยู่บนท่ออย่าสงสัยอะไรนะ เพราะว่าผม เห็นคนอยู่บนท่อ
ยังไม่ได้ทำ quest สักทีนึงเลยเนี่ยเพิ่งจะเดินมาทำ quest นะมีคนกดโหวตไปแล้วเอ้าแล้วกูจะทำยังไงล่ะ เออกูเป็นหมอทำไม จะถามอะไรอย่างหนึ่ง ใครที่เป็นฆาตกรนี่มึงยอมรับไปเถอะ ถ้าไม่ยอมรับก็ นี่กันหมดไปตายกันหมด ใช่ไหม ตายกันหมดก็ไม่เป็น หมอกำจัด
ผมกำลังดูสีแดง กำลัง จะ นั่นแหละ ผมไม่พูดอะไรนะผมไม่รู้อะไรเลยผมแค่ ที่คุณโง่หรือ
ซื้อยากู นาเรรู รูสี ตา โอโต ตอนนี้ผมจะทำให้มันสิบไปนะครับคือผมรีบนะครับ คือ มีวันเกิด น้าเพื่อน พี่ผม
ไอ้เหี้ย สีแดงเป็นฆาตกรหรือเปล่าถามหน่อย เธอสีแดงมันเขาไม่ได้เป็น เขาเดินตามผมมาอีกอย่างนะผมเป็น อะไรอะนักวางกับดักไอ้สีแดงมันเป็นสายลับ อีกอย่างหนึ่งผมเห็นดวงตาในท่อ ผมเลย พาสีแดงไปดู สีแดงเห็นอะไรไหมจากกล้องวงจรปิดอะ งั้นโหวตสีม่วงเลย ทุกคนโหวตสีม่วง
การว่าเกิดวันกลาง
เราว่าสีแดงไม่น่าเป็นเพราะสีน้ำเงินเดินตามสีแดงเราเห็น ผมไม่ได้เป็น ทีแรกผมอยู่กับสีชมพูแล้วผมก็เดินแยกออกมา แล้วผมมาเจอสีน้ำตาลแล้วผมก็เดินแยกออกไปตรงห้องยิงอุกกาบาต แล้วผมก็เดินไปไหนนี่แหละ
สงสัยมันขี้เกียจเฮ้ยเหมือนจะเป็นกับน้ำตาล ชื่อชายชาตรี แต่ใจฉันเองไม่ใช่คนแบบนั้น เอ้ย ทำ YouTube เลยต่อแล้วกัน ได้ตัวร้ายได้เลยอีกแล้ว ต้องให้เตะ คือผมจะเลิกทำคลิปไง แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ